俺にはでかい目標があるんだ。俺はストライカーナンバー9番を背に世界一のエースストライカーを目指すのさ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Zero นะฮะ Miracle Shot ครับ นับว่าห่างหายกันไปนานถึง 2 ปี 2 ปีกว่า นาน นานมากคือผมไม่ได้เข้าเกมนี้เลยดีกว่า ID ก็ยังเป็น ID เดิมอยู่เลยเนี่ย แต่ไม่ได้เข้าเกมนี้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าผมได้เลือกทางไปสิงสถิตอยู่ Dream Team นะฮะ ไม่ได้สิงอยู่ที่เซโร่ครับ และ วันนี้ครับเนื่องในโอกาสเกมกำลังจะปิดตัวแล้ว ในโอกาสเชี่ยอะไรเนี่ย คือเกมมันกำลังจะปิดตัวในอีก 2 เดือนข้างหน้าแล้วครับ เขามีประกาศมาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายนะฮะ ส่งท้าย Captain Tsubasa Zero Miracle Shot นะครับ 2 เดือนป่ะ น่าจะ 2 เดือนเนาะ ผมก็ลืมไปเกือบหมดแล้วล่ะสำหรับ ระบบเกมอะไรต่างๆ แต่เราคงไม่ใช่เวลาที่จะมาอธิบายระบบเกมนะฮะ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับ มันได้ปล่อยตู้ gacha ที่เรียกได้ว่าเอาใจกันแบบสุดๆ แจกตัวไม่ใช่แจกอัปเรตตัวละคร UR นะฮะ คือเกมเนี่ยโอ้คุณดูของ โอ้โห 30,000 ผมจะกด gacha ให้ยับเลยฮะ เป็นการส่งท้ายนะฮะอันนี้ไม่ใช่ไอดีดองนะครับเป็นไอดีเก่าที่ผมเล่นนะแล้วก็ไม่เคยเข้าอีกเลยครับ
一人で決めちまうのもいいが、たまにはフォワードの俺にもパスをよこせよな。
เอาเป็นว่า คือมันมีตู
俺は翼が憎くて憎くてたまらなかったが、同じチームの中でもこんなに頼りになるやつはいない。
้เข้ามานะฮะ ตู้เข้ามาก็คือเป็นตู้ UR นะครับ คือตัวละคร
勝利のためなら喜んでパスだってあげる。
ระดับตัวละครของเกมเนี่ยมันมี SR เนาะที่เป็นระดับ
サッカーってそんなもんだろ。
เรียกว่า top นะฮะ แต่ว่ามัน top ไม่สุดนะครับเนี่ยตัว SR SR อะไรการันตีเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมีตัว UR อยู่นะครับ ก็คือ ยิ่งกว่า top คือสุดขีดแห่งพลังซึ่งออกยากสัตว์หมาแล้วฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นมากมายหรอก แต่คนที่รู้จักเขาผมบางคนก็เล่นนะ แต่เขาก็บอกว่าแหละ ออกยากสัตว์ ออกยากสัตว์สัตว์ ไม่รู้มึงจะเกลือไปไหนนะฮะ เพราะว่าตัว UR นี่มันพิเศษจริงๆนะฮะ โดยเกมนี้นะครับ ผมขอสรุปคร่าวๆว่ามันต่างจากกัปตันซึบาสะตรงที่ตัวละครของมันเนี่ย จะเป็นตัวแบบเล็กๆเห็นไหมวิ่งอยู่เนี่ย ของซึบาสะมันจะเป็นตัวสูงๆเนาะ เกมเป็นแบบ auto มากกว่า จัดทีมวางแผนแล้ว auto เหมือน FM อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ของซึบาสะเนี่ยมันจะ casual เหมือนเครื่อง Super Famicom นะของกัปตันซึบาสะดรีมทีมนะ มันจะเป็น match up เลือกท่าเลือกอะไรเหมือนตอน สมัย 30 ปีที่แล้ว Super Famicom แต่อันนี้มันจะคล้ายๆ อิงอิง มาจากเครื่อง Super NES อะไม่ใช่ Super NES PlayStation ที่จะมีการยิงแล้วมีการอัดกับมีค่าพลัง ผมก็จะไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมไม่สันทัดเกมนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามันประมาณนั้นนะ ผิดพลาดไงขอโทษนะครับ วันนี้นะฮะมันจะมาส่งท้าย gacha เกมลูกพี่ลูกน้องอย่าง กัปตันซึบาสะจีมไม่ใช่ <laughs> กัปตันซึบาสะ Miracle Shot นะครับโดย rate ของเกมนี้นะฮะที่เรียกว่าเกลือนักเกลือหนาเนี่ยกูขอดูหน่อยสิ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวกูขอดู rate ไม่ได้เหรอวะ คือผมไม่เปิดตู้นี้นะผมอยากแค่ดู rate ปกติอะ404 not found โอเคขอบคุณมากขอบคุณ ผมจะเปิดตู้นี้นะครับ ตู้ UR ครับตัวท็อปโอเคน่าจะมีแล้วนะฮะ นี่โอ้โห rate UR คือ 2% ครับ SR คือ 98 นะฮะ UR นี่หายากจังฮะ แล้วนี่ครับเป็น 7 step นะฮะ step 1 step 2 step 4 5มันจะคูณ 6 เท่าเลยนะมาแน่นอนว่า UR คือไม่เกลือนะฮะอัปเดตตัวไหนช่างแม่งนะครับ กดไปเลยละกัน สำหรับ gacha Captain tsubasa Miracle Shot นะฮะ อ้าวมา2เลยเหรอพวก เอ๊ะผมไม่รู้นะว่าสมัยที่ผมเล่นตอนนั้นแหละ UR มันยังไม่มีป่ะแรกๆเลยอะ ผมไม่รู้นะไอ้ลุงเนี่ยมันคือ SR และ UR แต่ไอ้พวกเนี้ย อึ้งมาครับ
よし、俺たちの真空中サッカー見せてやるぜ。
SR นะฮะ โอ้ยเหี้ยกูเปลี่ยนเกม มึงจะเป็นพี่แฝดมาอีกเหรอ ตามกูไปทุกเกมสินะ มีท่าให้ดูด้วยครับดูซะหน่อยฮะ สกายแลบเฮอริเคน EX และแน่นอนครับอูราเบะก็ตามมาด้วยโอ้พอเถอะมึงอะ
俺たちの成長ぶりを見せてやるぜ。
เดี๋ยวกูกดตู้ผิดหรือเปล่า ผมไม่รู้นะว่าแสงบอลของ UR มันเป็นแบบไหน อย่างที่ผมบอกตอนที่ผมเล่นนะฮะ มันยังไม่มีเนาะ ยังไม่มี UR นะฮะแรกๆเลย แต่ผมขอดูอีกนิดนึงนะฮะว่าเรท UR ไอ้ 2% เนี่ย ไอ้ 2% ของมึงเนี่ยมึงนับเป็นมัลติ หรืออะไรเออไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็น step หนึ่งนะฮะโอ้ขอโทษด้วยครับ step หนึ่งนะครับ UR 0.5% SR 5% ไอ้เหี้ย 0.5% 0.5% กูถามจริงไง step 2 0.75 step 3 1 4 1.25 1.5 สูงสุด 3% โอ้โห rate แม่งเชี่ยนรกมาก บอลอยู่มีเยอะแยะ ดองมา2 ปีกว่า ชีโช เกมนี้ตัวญี่ปุ่นโหดนะฮะ ค่อยๆกดไปฮะ ผมไม่รู้ไอ้พวกเหรียญพวกนี้เอาไปแลกอะไรได้นะ
俺はいつでも全力だ。
มาแล้วครับเทพโมริสกิ
みんな。
ที่ออกยากเฮ้ยนี่มันคูณจริงอีกเฮ้ยตอนที่เขาเล่นกันนี่คือไม่คูณใช่ไหม 0.5% จริงดิ ต่อใบใช่ไหมโอ้โห ยากเหี้ยมอลติหนึ่งโอกาสออก 5% เนี้ย UR มาไหม
俺が日本のエースストライカー、日向小次郎だ。
อันนี้คือ ไม่รู้จัก UR หรือ SR SR นะฮะโอ้โหยังไม่มานะครับ UR ขอบคุณมาก Jumping Tiger Volley นะฮะ ช่างแม่งครับเอาเป็นว่าสเต็ป3นะฮะ มันไม่มีแบบต่อเนื่องหรอวะสเต็ป3นะฮะ จัดไป คูณ 2.5 ละไอ้คูณ2ละ จะออกไหม โอ้โหมีลูกเดียวว่ะ รีบเลยกูอันนี้ผมจะรีบนะฮะเอาว่าตัว R ผมไม่สนแล้วกันนะครับ จะมีท่าอยู่บ้าง แต่ไฮไลท์อยู่ที่บอลลุงนะฮะ ยังนะฮะ ต่อไปนี่แหละ
チェスターだ。中盤は俺に任せてくれ。
SI หรือคือมึง ฟรานเชสเตอร์นะครับจากเบรเมนนะฮะ <laughs> เบรเมนไหน ค่าเสียบนะฮะ สเต็ป4 4แล้วใช่ไหม อ่ะ4ก็4เกลือซ้ำหมานะฮะเฮ้ยมีลุงแรงๆโอ้เดี๋ยว นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือเกลือใช่ไหม นี่คือสุดยอดแห่งความเค็มใช่ไหม โอ้ไม่มีเหี้ยเลย อยากจะ skip มากครับแต่กลัวแบบมันจะมีบอลแตกหรือเปล่า มาแล้วครับบอลแตกจริงๆด้วย อัปเรตอุราเบะนะฮะ นี่คือ โอ้ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย <laughs> เข้ม เต็ม5ครับ3เท่าเข้าไปแล้วสิ มึงจะออกได้หรือยังวะ ถ้าไม่คูณไม่จะขนาดไหนวะโอ้ซึบาสะมาชูดเองเลยคราวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น่าจะมีนะซึบาสะมาชูดเองเนี่ย ซึบาสะมาชูดเองนี่น่าจะมีนะ อันนั้นนะผมปรับเสียงอยู่โอเคลุยต่อ มาแล้วนานเลย
俺が南米の黒ヒョウ、ビクトリーノだ。このチームでなら上が目指せそうだな。
SR UR วิตาลิโนไม่มีทางเป็น UR ได้ ศักดินาไม่ถึง ไอ้บ้าเอ้ย อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ถามจริง คิง นี่มีการันตีเหรอ อ๋อมันมีการันตีสล็อตเนาะ เออมันมีการันตีสล็อตแสดงว่า ได้ SR แน่นอนโอ้โหคุณดูการันตีสล็อตดิ คุณดูการันตีสล็อตดิ ไอ้เหี้ย UR 3% SR 97 แต่ว่าไอ้ที่ได้1 SSR เนี่ยไอ้1 SR เนี่ยคือเกลือนะฮะ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาหรือยังวะ การันตีนะ ไม่การันตีคือไม่ออกเฮ้ยคูณ นี่คูณ3เท่าป่ะ ไม่เอาอูราเบะเลยเว้ย2ตัวแล้ว
俺は新田茂、
โอ้เชี่ยเอารูเบะนิตะมาเลยครับเฮ้ย
覚えときな。
ฟอลคอนช็อต วอต พอเถอะมึง สเต็ปอะไรแล้วเนี่ย โอ้โหสเต็ป6นะฮะคูณ4เท่า ไม่ออกคุยเลยครับนอกจากตัวการันตีนะฮะถ้าไม่การันตีแม่งก็ไม่ออกอะไรเลยทั้งสิ้น ไปต่อครับมันกดทีละ 2,830 เลยนะฮะซึ่งแม่งเยอะนะ 50,000 บอลเมื่อกี้มันก็ดูไม่เยอะเลย โอ้โห2ลูกครับ ควรมาได้แล้วป่ะมึงควรมาได้แล้วนะ
ガッツなら誰にも負けないさ。
อิชิซากิ ไม่น่าใช่ เฮ้ย UR ว่ะ UR อิชิซากิเทพอิชิ UR ท่าสวยเลยมึง มาแล้วครับ UR ตัวแรกเป็นบุญกุศลกูยิ่งนัก แล้วก็ตัวการันตีนะฮะ
アラン・パスカル、
โอ้โห
アルゼンチンのフォワードだ。
SR แน่นอนครับ ได้มาตัวหนึ่งนะฮะ ได้มาตัวหนึ่ง ถามว่าเกลือไหมไม่เกลือแหละ เอาจริงเกลือ เพราะว่าคุณดูมันคูณกี่เปอร์เซ็นต์อะ คูณเท่าไหร่อะ ต่อครับ ผมกดหมดอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะฮะ ชาตินี้ไม่รู้จะได้เข้าอีกหรือเปล่า step เวียนปะ หรือว่ามันจะค้างอยู่ที่ step 7ตลอด เอออย่างนั้นก็พอคุยกันได้ โอ้โหไอ้เชี่ย คุยกันได้ก็เฮียแล้วเอา skip ไปเลย
僕も翼さんのように点の取れるミッドフィルダーになるんだ。
ซาวาดะ SR อ๋อมันจะค้าง step 7เหรอ มันได้เวียนแบบกัปตันซึบาสะ dream team ใช่ไหม แสดงว่าตอนนี้ เห็นฮะ step 7ใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้ผมจะคูณ6ตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ครับมันคูณตลอดเวลานะฮะ6เท่าตลอดเวลา ขนาด6เท่านะเนี่ย มาผมกดจนหมดนี่แหละฮะจะได้ UR กี่ตัวลุย เพราะว่าตู้นั้นมันออกแต่ SR เนาะตู้อื่นๆ โอ้โห ไม่การันตีคือไม่ออกนะครับอันนี้กูรู้จักคำว่า skip แล้วเว้ย และแน่นอนครับ
点取り屋の名に恥じないようにしっかりと決めていかないとな。
โอ้ SR แน่นอน ตัวประกอบสุดๆคิซุจิเทปเป รู้สึกดีมากเลยรู้สึกดีมากๆรู้สึกบันเทิง อ่ะโอเคต่อ ไม่การันตีคือไม่ออกถ้าเกิดผมกด skip เนาะ อ๋อออกข่าวที่มันไม่มี action ให้คือมันซ้ำใช่ไหมข่าวกดได้ตั้งแต่2ปีที่แล้วนะ สัตว์ <laughs> กูไม่ออกอะไรเลยจริงดิ เฮ้ยมีกระเทาะ UR ไหม UR
俺様はナポレオン、
นาโป
フランスのフォワードだ。
โยกาด ไม่รู้จักตัวละครเขาไง SR ไอ้เหี้ย <laughs> skip ต่อ ปึ้งเข้าให้
アラン・パスカル、
ปาสคาวตัวที่
アルゼンチンのフォワードだ。
2ครับ โอ้ย <laughs> กินเกลือ กินเกลือนี่แม่งอะไรกัน มีตัวละครเต็มเลยปะ อันนี้มีฟรีเนาะถ้าผมขอของฟรีก่อน อันนี้ก็ฟรีเนาะ ฟรี ผมขอของฟรี3ตู้นี้ก่อนแล้วกันฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หรือว่าซาอีเคออกมาแล้ว มีโอกาสได้ UR ไหมวะ ถ้ามีก็คงน้อยจัด โอ้โห การันตีใช่ไหมนะ อ๋อลูกสุดท้ายนะ
よろしく。
มาแล้วครับ
武蔵 FC の見過ぎだ。
SR อยู่แล้วครับ จุนมัธยม ตัวมัธยมเยอะมากนะฮะ เวอร์ชันนี้เนี่ย พอเถอะพี่ ตัวมันดุกดิกดุกดิกอะเล็กๆอะ ก็เลยดูไม่ค่อยแบบ มีพลังเท่าไหร่ ดูดีแม่ง R หมดเลยฮะ R ยับ อ๋อ มัน วันหนึ่งมัลติทุกวัน วันละครั้งนะฮะ เรียกว่า จัดแจกกันสุดๆ ก่อนเกมปิด อ้าว 2ลูกแน่นอนป่ะ
得点は俺に任せろ。
มาแล้วครับโอ้ ไอตัวอย่างนี้มันเป็น SR ได้เหรอ เคยเจอในไอซึบาสะ Light of New Champion นะ คือมันไม่ดังอะ
必ずなって
เลวินว่ะ
世界一の選手。
เลวิน SR ป่ะ UR SR นะครับ เลวินนะฮะ ปึ้ง ท่าอะไรเนี่ย มันดูไม่เท่เลย เบรกช็อต อ๋อ คุณนึกว่าเลวินช็อต เพราะว่าเลวินช็อตมันต้องมีสตาร์ทเครื่องนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะฮะว่า ทั้งหมดกูได้เท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านั้น ทำไม อันนี้ค้างนะฮะ ค้าง <laughs> โอ้ ค้าง มาแล้วสิ 2ลูก
攻撃でも守備でも
ใคร
中盤での仕事は任せてくれ。
อิตาลีตัวอิตาลี ใครวะ ใครวะ เอาชื่อไหม
俺様はナポレオン、
นาโพอีกแล้วครับนาโพ
フランスのフォワードだ。
หลายเวอร์ชันแล้วกัน SR นะฮะ โอ้ 3 ลูกเลยว่ะ แน่นอนครับ SR อยู่แล้วครับ DS นะฮะ ตัวดีมเฟสล่าสุดครับคนละเกมนะฮะ ใครอะมึงเนี่ย ใคร คอนติเชี่ยมันเคยได้ยินอย่างผ่านในการ์ตูน แบบ ตัวประกอบเลยอะ มาจบแล้วสำหรับ ปีนะฮะอันนี้ผมพอจะเฟิร์นกระจอกเกินไม่เอานะฮะต่อครับ ผมไม่รู้มันจะยืนสเต็ป7ต่อหรือเปล่าแต่เขาเขียน 7/7 ผมการันตีเม็ดสุดท้ายอีกแล้ว 50,000 เพชรนะเว้ยเอาชไนเดอร์มา เวอร์ชันนี้เป็น SR ผมพอจำได้อยู่นะ เก่าแล้วล่ะ โอ้เกลือ ยับหมา เหลืออีกประมาณ6 ที 5-6 ทีรวมครั้งนี้นะฮะ โอ้โหไม่การันตีคือไม่ออกลูกสุดท้ายนี่คือการันตีนะครับถ้าไม่ออกคือเกลือนะฮะ
アルゼンチンのフォワードだ。
คือถ้าไม่การันตีนี่ผมแทบไม่ออกอะไรเลยอะ SR อีกแล้วครับโอ้โหช้ำพอกชิบหาย เฮ้ยจะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เหลืออีก4 ทีป่ะ4 ที ดูดิออกอะไรไหนเนี่ย ปกตินะฮะ หมดละ หมดแล้วฮะความร่ำรวย 50,000 เพชรเมื่อกี้ เอาออกนอกไปแล้ว จัดไป UI สักตัววะ เอาคือ ไอ้แฟด โอ้ยมึงมาถี่เหลือเกิน SR แฟดนะฮะ เฮ้ยอีกลูกหนึ่งขอที่3ลูกเลย UR ไหม อิชิซากิ เดี๋ยวไอ้ตัวหล่อๆเท่ๆหน้าปกนี่มันไปไหนหมดวะ อันนี้การันตีนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็น อะไรนะ ตัวประกอบกองหน้าของฝรั่งเศสอะบอสซิต เตรียมตัวพวกนี้เนาะ เยี่ยมเหลือเกิน ก็ถือเป็น SR ที่เยอะที่สุดนะแต่ UR กูไปไหน
何？
การันตี ไอ้เหี้ย50,000เพชรนะไหม
俺がいる限り
ไม่ได้ UR ตัวเดียวจริงดิ
好きにはさせないぜ。
มัตสึยาม่าครับอีเกิลชุตโตะนะฮะ SR ครับ โอ้มันเกลือจริงว่ะ นี่คูณ6นะเว้ย สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายฮะ โอเค
気合を入れてプレーするんだ。
จุนนะฮะ UR ป่ะตัวเนี้ย
全力を尽くして戦うぞ。
SR ครับ เชียยากจริง ยากจริงไม่ปิ้งย่างเลยเฮีย ซ้ำด้วยตัวนี้โอ้โหนะปู สรุปได้ UR มาตัวหนึ่งนะครับ ดีใจมากๆครับ แล้วตัวนั้นเป็นอิชิซากิด้วยนะฮะ
一人で決めちまうのもいいが、
ว่าเอ้ย
たまにはフォワードの俺にもパスをよこせよな。
หน้ากูเต็มไปหมดแล้ว
一人で決めちまうのもいいが、
แจกตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ของพวกนี้
たまにはフォワードの俺にもパスをよこせよな。
อันนี้ก็เป็นไอ้พวก challenge รายวันอะไรพวกนี้150นะฮะ
一人で決めちまうのもいいが、たまにはフォワードの俺にもパスをよこせよな。
ปิดการเติมตังค์ไปแล้วเนาะ เฮ้อ เฮ้อ ที่เฮ้อนี่คือแบบ เกลือก็ต้องยอมรับว่า UR ออกยากจริงครับ เนี่ยทีมผมนะฮะเมื่อก่อนนะครับ ออโต้บิวไปครับ โอ้โห ออกตัวอะไรมาวะเนี่ย มีตัวแรกนะฮะ อิชิสกิมหาเทพนะฮะ วันนี้เขาตีบวกหมดแล้วเนาะ ก็เลยขึ้น เอาเถอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกนะฮะ แต่เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับ ถ้าใครคิดอยากจะเล่นนะครับ ก็ต้องรอว่ามันเติมตังค์ไม่ได้แล้วนะฮะ
でかい目標があるんだ。
นี่นะฮะ มันล็อกไว้แล้ว
俺はストライカーナンバー9番を背に世界一のエースストライカーを目指すのさ。
แล้วก็ ไอ้ตู้เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แต่เขาบอกว่าไอ้ตู้เนี่ยมันดีที่สุดเท่าที่เคยผ่านมา ไอ้ตู้ UR เนี่ย คือมันอัพเรทค่อนข้างเยอะเนาะ แต่อาจจะมีตู้ที่ดีกว่านี้ได้ในบรรดา 2-3 ปีที่ผ่านมา คือผมไม่ได้เล่นไง อันนี้ฟังมาจากอีกคนนึงเนาะ เขาบอกว่าตู้นี้ดีสุดละ แต่ผมก็เกลือ อยู่ดีนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครคิดจะเล่นส่งท้ายนะครับ ผมขำได้นะฮะ ก็ลองดูครับสำหรับเกม Captain Tsubasa Miracle Shot นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมลูกพี่ลูกน้องของ กัปตันซึบาสะดรีมทีมนะฮะ เปิดหลังกว่ากันประมาณ 2 ปีหน่อยๆเนาะ แต่ก็ไปก่อนซะแล้วนะฮะ ก็คนละบริษัทคนละค่ายกันนะฮะ แวะ เยี่ยมเยียนกันมานะฮะ โอเคครับ วันนี้ครับผมต้องไปก่อนแล้วนะฮะ แต่ก่อนจากไปนะครับ แม้จะอยู่คนละเกมนะครับ แต่หากต้องการเติมเกม Captain tsubasa dream team นะฮะ อย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รับบริการเติมเกมกัปตันซึบาสะ Dream Team นะฮะ และเกมอื่นๆอีกมากมายตามหน้าปกเลยนะฮะ แน่นอนว่าร้านนี้นะครับมีความปลอดภัย 100% ครับและถูกกว่าเติมเองแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าร้านพวกนี้ถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะฮะ ที่สำคัญที่สุดครับสำหรับร้านนี้นะฮะก็คือติดต่อง่ายครับด้วยทาง QR code ด้านหน้านะฮะ ก็ไปใช้บริการกันได้นะฮะ แล้วก็ร้านที่2นะฮะ ของแอดมินพานุนะครับรับบริการฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะ350 บาทครับ 4-5 วันจบนะฮะ แล้วก็อีเวนต์นะครับ2วันนะครับวิ่งควายเก็บเหรียญเก็บแต้มนะครับแลกได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ raid 200 บาทครับดำเนินการโดยแอดมินพานุนะครับแอดมินจากเพจหลักนะครับปลอดภัย 100% นะครับซ้ายบนนะครับเป็นช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook นะฮะและทั้ง2ร้านนะครับ มีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะฮะที่ description ด้านล่างครับรวมถึงร้านขาย ID ดองบอลของผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ครับผมต้องไปก่อนแล้วฮะไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ